สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตสวนกันนะครับผม วันนี้มาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของการปลูกทุเรียนนะครับ ที่สวนผมเนี่ยจะปลูกเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ จะปลูกไว้อยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า โคกนะครับ ก็ ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนะครับก็ หลายๆต้นนะครับ ก็มีอาการที่ นิ่งนะครับ ไม่ไม่ไม่ขยับ อย่างเช่นต้นนี้นะฮะ ก็เพิ่งจะขยับ เพิ่งจะได้ใบอ่อนทั้งต้นเลย นะครับ เขาก็นิ่งอยู่นานนะครับ นิ่งอยู่นานเลยนะครับ แล้วก็แถวนี้ทั้งแถวนะครับ ก็ ก็ การเติบโตก็ถือว่าช้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้างใน เดี๋ยวดูต้นนี้ก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อาการเขาจะเหลืองๆ อันนี้ใบเขาเพิ่งจะเพสลาดนะครับ ผมแอบเอาต้นเล็กมาซองแซมไว้แล้วต้นหนึ่งนะครับ ผมไปซื้อมาเห็นไหมครับต้นนี้ นี่ฮะ ผมไปซื้อมาต้นละสามสิบบาทนะครับ ก็ เอามาแซมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการพรางแสงด้วย กิ่งไม้นะครับ เอากิ่งไม้มาพรางแสง นะครับ ก็ปลูกไปได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ต้นนี้ เพราะว่า ตอนแรกอะต้นนี้อาการเขาไม่ค่อยดีนะครับ ต้นใหญ่เนี่ย เขา แทงยอดออกมาก็จะหงิกๆงอๆนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ แล้วก็ อยู่ดีๆเขาก็แทงยอดพึ่มออกมาแบบนี้เลยนะครับ เยอะมากนะครับ แต่ก็ยังไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ใบเล็กนะครับ เป็นใบเล็ก นะครับ ใบเหลือง นะฮะ แต่ก็ยังดีกว่าเขาไม่แตกยอดนะครับ เดี๋ยวให้ดูกิ่งข้างใน ผมจะให้ดูกิ่งข้างใน นะฮะ กิ่งเขาก็โอเคอยู่นะ เนี่ยครับ โอเคอยู่ นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปลูกแซมไปแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ตอนนี้เขาไปต่อได้ก็ปล่อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ เลี้ยงคู่กันไปแล้วก็เดี๋ยวจับมัดรวมกันนะครับ ทาบกิ่งก็หากันนะครับ เขาก็จะมีสองราก นะฮะ เป็นกิ่งพยุงไปนะครับผม เอ่อ อย่างเช่นวันนี้นะครับ วันนี้ฟ้าเพิ่งจะเปิดนะครับ ฟ้าเพิ่งจะเปิดเนี่ยฮะ เพิ่งเพิ่งจะเริ่มมีอ่าเมฆเพิ่งจะมา วันนี้ผมตัดหญ้านะครับ ได้แดดตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่เจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่าๆเนี่ย จนถึงตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงเช้านะครับ แดดเริ่มเริ่มหุบแล้ว นะครับ ใบเขาก็เริ่ม จะสลบนิดนึงนะครับ แต่ด้วยใบเขายังอยู่ช่วงเพสลาดนะครับ ก็ จะมีอาการแบบนี้แหละนะครับ ยังไม่ได้ตั้ง แต่ยังไม่ตั้งเหมือนใบที่แก่ตัวนะครับ จะไม่ชันเหมือนเหมือนใบที่เริ่มแก่ตัวนะครับ เมื่อเช้านี้นะฮะ เมื่อเช้านี้ผมพ่นแมกนีเซียมไปนะครับ พ่นแมกนีเซียมกับสังกะสี แล้วก็ ยาเชื้อรานะครับ ยาเชื้อรา บวกไปด้วยนะครับ ก็ เพื่อให้ใบเขาเขียวขึ้นนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วผมใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไปนะครับ ต้นนี้ประมาณสองกำมือนะครับ เป็นการ ใส่สูตรเสมอ สิบห้า สิบห้าหรือสิบหกศูนย์ศูนย์เอ้ยสิบห้าเสมอหรือสิบหกเสมอนะผมจำไม่ได้จำสูตรปุ๋ยไม่ได้ นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ เป็นสูตรเสมอนะครับ บวกกับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ เป็นการทดลองนะครับ เพราะว่าต้นนี้ ใบมันเหลืองนะครับ ใบมันเหลือง ผมใส่ไปเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผ่านมาเจ็ดวันนะครับ ก็ ก็หลายต้นยังมีอาการปกตินะครับ ไม่ ใบไม่ขอบใบไม่ไหม้ยังไม่มีการเค็มปุ๋ย แต่นะครับ ผมจะใส่ในอัตราก็คือ เหมือนประมาณสักสองต่อหนึ่งนะครับ สูตรเสมอสองส่วนนะครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งส่วน นะครับ แล้วก็ใส่ประมาณสองกำมือนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคือฟ้าปิดทั้งสัปดาห์เลยนะครับ ไม่มีแดดเลยนะครับ ใส่ปุ๋ย ไม่ถูกเขาเรียกอะไรนะ ไม่ถูกจังหวะเลย <laughs> คือแดดไม่ออก เนี่ยแดดไม่ออกแบบวันเนี้ย วันนี้ครับ เห็นไหมครับ เงาเข้มเลยเห็นไหม แสดงว่าแดดแดดเข้มดีนะครับ แดดสลับกับเมฆฝนวันนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ชอบทุเรียนชอบนะครับ ร้อนๆ เจอเจอพออากาศร้อนๆปุ๊บแดดมันหุบอย่างเงี้ย ใบเขาจะส่องสังเคราะห์แสงได้ดี นะครับ ผมว่านะมีความรู้สึกแบบนั้นนะฮะ แบบนั้นนะครับ แต่ถ้าแดดจัดทั้งวันก็จะแรงเกินไปสำหรับ แดดในเขต เขตนี้นะครับ เขตภาคกลางนะครับ แล้วก็อยู่ท่ามกลางชุมชนนะครับ ท่ามกลางชุมชนนะฮะ มันก็จะร้อนแบบแห้งๆนะครับ มันไม่ร้อนชื้นนะฮะ ใบเขาก็จะจะค่อนข้างจะกรอบๆนะครับ นอกเรื่องเนี่ยหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปนะครับ ก็ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ ก็ไม่รู้ว่าปุ๋ยจะขึ้นต้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าฟ้ามันปิดนะฮะ แต่อาจจะมีขึ้นบ้างนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวไปดูต้นต้นในบ้างนะครับ ต้นในบ้าง หลายๆหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมลงแต่ต้นใหญ่ให้ดูนะฮะ เพราะว่าผมมีต้นใหญ่อยู่ต้นเดียวนะครับ ก็จะมีอันนี้ที่อายุรองลงมานะครับ ประมาณปีกว่าๆนะครับ ประมาณปีกว่าๆก็จะอยู่สูงอยู่ประมาณนี้ จากพื้นดินก็อยู่ประมาณสักประมาณร้อย ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้น เนี่ยต้นเนี้ยตอนก่อนเนี้ยสวย สวย สวยแบบ สวยเลยนะครับ แล้วเขาก็ โทรมลงมานะครับ โทรมลงมาจากสาเหตุอะไรผมก็ยังไม่ทราบนะครับ น่าจะเป็นที่จากรากนะครับ เพิ่งจะเริ่มแทงยอดเห็นไหมฮะเนี่ย เพิ่งจะเริ่มแทงยอดนะครับ เนี่ย อันนี้คือที่เห็นเนี่ยคือเป็นใบเดิมหมดเลยนะ ใบเดิมมีไหม้บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็แต่ไม่ไม่ใช่อาการแบบเชื้อรานะครับ เป็นอาจจะเป็นจาก สารอาหารมันตกที่ปลายใบนะครับ จนใบมันไหม้ นะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นเป็นเชื้อราที่ลามเข้าไปนะ อาจจะลามก็คือลามเก่าเนี่ยครับ เก่าๆนะครับ ไม่ได้มีลุกลามเพิ่มนะฮะ ใบใหม่ที่ออกมาก็ ใบดาบก็มีประปรายนะครับ ก็ ยาวนะครับ สวยดีนะครับ แต่ว่าด้วยกำลังต้นที่เขายังถดถอยอยู่ก็ได้ใบไม่ไม่ไม่เยอะนะครับ ได้ใบใหม่ไม่เยอะ นะครับ อันนี้คือทุเรียนเม็ดนะเนี่ย ผมเอาเม็ดมาปลูกเนี่ยฮะ สมบูรณ์ดีนะครับ สมบูรณ์ดี จะเดี๋ยวจับ โน้มเข้าเข้าทาบเลย เดี๋ยวรอห่างๆฝนหน่อย ให้ฝนมัน น้อยกว่านี้หน่อยนะครับ กลัวกลัวมันจะไม่ติด กลัวมันจะเน่าซะก่อนนะครับ ต้นนี้เขามีอยู่แล้วนะครับ มีมีมีขาอยู่แล้วขาหนึ่งเห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะเอาขาเนี้ยเข้าไปอีกต้นหนึ่งนะครับ เอา ทาบเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ อาจจะยังพอดูได้นะครับ ส่วนต้นนี้ต้นนี้ไปไม่รอดนะครับ ต้นนี้ผมดึงทิ้งไปแล้ว หลุมเนี้ย พวกนี้ผมดึงทิ้งไปผมปลูกใหม่ไปแล้วเนี่ย นะครับปลูกได้หนึ่งอาทิตย์เหมือนกันนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ใบดาบเขาก็ยังเขาเดินมาแล้วเนาะตอนแรกมันเป็นเหมือน เอ่อหางปลาทูนะครับ ซื้อมาก็ลงปลูกเลยนะครับ ผมก็คุมโคนไว้แบบนี้นะฮะเพราะว่า จะรดน้ำทุกวันก็ มันเป็นมันเป็นระบบน้ำเดียวกับ ต้นใหญ่อะผมกลัวว่ารากมันจะจมน้ำ ขาดอากาศนะครับก็ รดวันเว้นวันนะครับ วันเว้นสองวันบ้างนะครับ ก็เอาไอ้นี่คุมไว้ ไม่รู้จะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นทุเรียนเม็ดนะครับ รุ่นเดียวกันกับโคกเมื่อสักครู่นะครับ ทุเรียนเม็ดก็ตั้งต้นแข็งแรงดีนะครับ ต้นแก่งแข็งแรงดีจังเลยนะฮะเนี่ย แต่ต้นขาว บ่งบอกได้เลยครับว่าการเจริญเติบโตเอ่อการเจริญเติบโตเข้านะมันมันน้อยกว่าปกติ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตั้งต้นได้ก็ถือว่าโอเค ใบก็เขียวดีนะครับ ก็ เขาก็จะมีการแตกยอดออกมาเนี่ยไหมครับเนี่ยให้ดูเนี่ยได้ใบได้อะไรก็สวยดีนะครับ อันตั้งต้นขึ้นมาเนี่ยอนาคตอยากให้เป็นหมอนทองเนี่ยยังไงมันก็ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะเอายอดมาเสียบจะเป็นทาบกิ่ง หรือจะอะไรก็ตามนะการเปลี่ยนยอดมีหลายเทคนิคนะครับ ผมดูใน YouTube มาเยอะเลยนะครับ การเปลี่ยนยอดเป็นหมอนทองครับ ก็ คงไม่ยากเกินความสามารถเรานะครับ ขอให้เราได้ปลูกต้นมัน ไม่ว่าจะเป็นพื้นบ้านหรือทุเรียนป่าอะไรก็ตามให้มันได้ขึ้นมาให้รากมันลงดิน แล้ว มันไปต่อได้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนยอดได้ไม่ต้องกลัว นะครับ ตรงนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับหนึ่งโคกสองโคกสามโคกเนี่ยผมซ่อมใหม่หมดเลยผมซ่อมใหม่ประมาณสี่ถึงห้าโคกอะนะครับมันมันไปต่อไม่ได้ผมก็ไม่เอาไว้นะครับผมไม่เอาไว้ เดินหน้าต่ออย่างเดียวนะครับ มัวรอก็คือช้า มันจะช้าไปดูต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้ก็คือหลังจากเอาสแลมออก ก็ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อาการก็คือใบเหลืองๆนะฮะ ใบเหลืองๆด้วยสภาพอากาศที่มัน ไม่ค่อย ฟ้ามันก็ปิดอะผมก็บอกไม่ถูกนะฮะแต่ว่ายอดใหม่ดูแล้วเริ่มจะเริ่มมาแล้วเพราะว่าเขาเริ่ม แทงเป็นเม็ดข้าวสารออกมาแล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมใส่ปุ๋ย สูตรที่ผมบอกเมื่อสักครู่ไปนะฮะมียูเรียผสมอยู่หนึ่งส่วน กับสูตรเสมอสองส่วนนะครับ ต้นแก่งดีนะครับใบก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่เขียวไม่เขียวเข้มผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร นะครับไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร อ่ะอันนี้คือต้นซ่อมนะครับต้นซ่อม ปลูกแล้วก็ยังไม่เป็นนะครับไม่แทงยอดเห็นไหมฮะ นี่ อันนี้คือปลูกมาประมาณสองเดือนสองเดือนกว่านะครับ สภาพเป็นแบบนี้ก็คือไม่ไปต่อไม่ได้แน่นอนนะครับใบเริ่มเหลืองแล้วนะครับใบเริ่มเหลืองแล้ว กระตุ้นหลายอย่างมากเลยนะครับก็คือไม่สามารถที่จะแทงรากได้นะครับก็ปล่อย รากไม่เดินด้วยนะครับผมลองคุยคุยดูแล้ว ก็ต้นใหม่ก็ ลงเลย นะครับต้นละสามสิบบาท นะครับสูงประมาณหนึ่งฟุต ลงเลยนะครับมี <laughs> กิ่งไม้ไว้พรางแสงนิดนึงนะครับเหมือนกันนะครับต้นนี้ก็คือเหมือนกัน อาจจะถ่ายลำบากหน่อยนะอีกมือถือร่มเพราะร้อนมากครับตอนนี้คือ ประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ยครับเหมือนกันครับไปไม่รอดนะครับ ต้นนี้นี่คือผมไปซื้อจากที่จันทร์มาเลยนะเนี่ยจันทบุรี นะครับต้นละร้อยกว่าบาทแล้วก็ บรรทุกใส่รถ นอนมาบนรถบนกระบะรถนะครับแล้วก็ผ้าคลุมมานะครับ จนมาถึงบ้านนะครับจนมาถึงสระบุรีก็คือ มันสภาพมันไม่ค่อยดีครับมันเหมือนมันไอ้นี่แหละผมก็ปลูกซ่อมไปแล้วเนี่ย นะครับปลูกซ่อมลงตอนที่เขาเป็นหางปลาทูนะใบดาบเริ่มออกแล้ว บางคนเขาก็ไม่ให้ปลูกนะครับช่วงที่มันเป็นใบหางไอหางปลาทูมันรากอ่อนมันเยอะนะผมก็ปลูกเลย <laughs> ปลูกเลยครับ ผมก็คุมโคนไว้ นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะฮะไปดูอีกต้นหนึ่งมาอัปเดตกันโซนโซนฝั่งนี้ผมไม่ค่อยได้พาเข้ามานะครับไม่ค่อยได้พาเข้ามา อันนี้ อ่า อันนี้จะแทงยอดดีนะครับแทงยอดดีคราวที่แล้ว ได้ได้ใบสวยเลยนะครับ แต่ก็ รู้สึกว่าเขาเขียวช้านะครับเขียวช้ามาก เขียวช้ามากนะครับเป็นใบเล็กๆไม่ใหญ่เท่าไหร่เมื่อเช้าก็แมกนีเซียมสังกะสีแล้วก็เชื้อรา ป้องกันเชื้อราไปแล้วเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวดูว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงเนาะ โคนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีกิ่งไม้บ้างอะไรบ้างผมคุมๆไปนะช่วงนี้ฝนมันตกก็มีเปิดโคนบ้างอย่างเงี้ย นะครับ รักษาความชื้นหน้าดินไว้สักนิดนึงนะครับ ผมก็เพิ่งจะโค่นกล้วยไปนะเห็นไหมฮะเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นกอกล้วยเก่า ผมโค่นโค่นกล้วยไป รากทุเรียนไอ้รากกล้วยขึ้นมาบนโคกนะครับ ผมพอดีผมไปคุยคุยเจอ คือเนี่ยผมดูจากเดี๋ยวผมให้ดูนะ มันจะมีโคก โคกริมสุดนู่นเลยนะครับ กล้วยนะครับ เป็นกอกล้วยเดิมนะครับ เขาห่าง ห่างออกมาจาก ทุเรียนประมาณ สองเมตรนะเมตรกว่าๆนะครับสอง สองกอขนาบข้างเลยนะครับ แล้วทีนี้ผมปลูกใหม่ ผมปลูกใหม่ ขุดปลูกใหม่ ปลูกซ่อม นะครับ ก็คือเจอว่า รากสีขาวเป็นรากของกล้วยนะครับ ขึ้นมาสานอยู่ที่ตุ้มของทุเรียน สานเป็นตะข่ายเลยนะฮะ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุเรียนมันมีอาการเหลือง เพราะมันเข้ามาแย่งปุ๋ยแย่งน้ำ นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจโค่นออก นะครับ อย่างต้นนี้นะฮะ ต้นนี้ ต้นนี้ใบก็จะค่อนข้างสวยนะครับ มีกิ่งแห้ง เดิมมีกิ่งแห้งไหมฮะเนี่ย เนี่ยเดิมกิ่งกิ่งนะครับ เห็นไหม โฟกัสไม่เอ่ย เดี๋ยวก่อนนะฮะ อ่า ไม่ไม่โฟกัส เนี่ยมันกิ่งเนี้ยมันเป็นกิ่งแห้งเห็นไหมฮะเนี่ยตรงกลางครับ กิ่งแห้ง ผมก็มีการตัดกิ่งออกไปเยอะนะครับ ทรงเขาก็เลยเป็นทรงนี้นะครับ อาจจะไม่ อาจจะดูไม่ไม่แผ่ออกนะครับ ก็คือเป็นเพราะว่าเราผมตัดกิ่งออก ตัดกิ่งปลายออกกิ่งที่มันแห้งๆนะฮะ ผมตัดออกแล้วก็ได้ใบใหม่มาเป็นใบใบนี้นะครับ ก็ก็ถือว่า สวยระดับหนึ่งนะครับเนี่ย อาการก็ยังขาด แมกนีเซียมอยู่นะฮะ ก็คือเหลือง เหลืองที่ใบนะครับ แล้วก็ก้านใบเป็นสีเขียว เมื่อเช้าก็เสริมไปแล้วนะครับ เสริมไปแล้วสังกะสีแมกนีเซียมนะครับ เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาดูกัน โอ้เข้าร่มแบบร้อน เหงื่อท่วมเลยนะครับ อากาศ ร้อนชื้นนะครับ มันฝนไม่ตกนะวันนี้ อย่างโคกนี้ก็ ต้นเดิมก็อาการไม่ดีนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เพิ่งจะแทงยอดออกมาเห็นไหมฮะ แทงยอดออกมาก็เหลืองๆ อาการไม่ดี ก็เลยเอาต้นใหม่มาปลูก พอดีมันมีต้นค้างปีอยู่ต้นหนึ่งนะฮะ เนี่ยผม ก็มันอยู่ในเข่งอะเนาะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก ก็ เอามาลงคู่กันไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวลาไปด้วยต้นนี้เลย วันนี้พามาอัปเดตกันนะครับ ว่าไอ้สวนฝั่งเนี้ยโซนเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้าง อาการเอ่อ ล่อแร่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ผมก็พามาชมกันนะครับ แล้วก็มีวิธีการแก้ไขอย่างไร ก็เดี๋ยวอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะลาไปด้วยต้นเมื่อกี้ ไปดูต้นใหญ่ต้นหนึ่งละกัน ดูต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นคูของ ของสวนสวนผมเลย นะครับ เป็นต้นคูเลยครับ เป็นทดลองแล้วทดลองอีกนะครับ ก็ ดีบ้างร้ายบ้างก็ออกมาเป็นลักษณะนี้แหละ นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสองเมตรแล้วแหละ นะครับ สองปีกว่าๆนะครับ เป็นต้น เป็นต้นเดียวนะครับ ที่อยู่รอดมา จากที่ผมได้ทดลองการปลูกทุเรียนเนี่ยสิบกว่าโคกเนี่ยเป็นต้นเดียว เป็น เป็นชุดแรกที่รอดมาเพียงต้นเดียว ต้องบอกอย่างนี้ ชุดแรกเลยที่ผมตัดสินใจปลูกทุเรียน นะครับ รอดมาต้นเดียวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แหละ ก็จะอายุเท่ากับสวนที่ผมได้ทดลองปลูกทุเรียนสองปีกว่าๆนะครับอ่ะมาดูใกล้ๆดูใบ เริ่มเขียวแล้วนะ ใบเริ่มเขียวแล้วเมื่อเช้าก็อัดแมกนีเซียมไปอีก ใบสะอาดดีนะครับ เพราะว่ายาตัวนี้เป็นยาเชื้อราที่มันต้องเรียกอะไรอ่ะ เป็นยา ตัวแพงนะครับ ที่ใช้ในนาข้าว นะครับ แต่ชื่อสามัญก็บางคนก็ใช้เป็นการพ่นทุเรียนได้นะ อะไรอ่ะไดไดฟิโนโคโนโซ อะไรสักอย่างอ่ะผมจำไม่ได้ ที่ผมเคยบอกไปอ่ะมันเป็นสองตัวบวกกันอ่ะลงท้ายด้วยคำว่าโซอ่ะ นั่นแหละครับ ก็ ถ้าเกิดเป็นนาข้าวอ่ะ คือชื่อชื่อชื่อยี่ห้อมันชื่อว่าอามูเล่นะ ฉีดกันเชื้อราพวกเม็ดด่างเม็ดลายในนาข้าวได้ดีเลยแหละ นะครับค่อนจะค่อนข้างแพงหน่อย นะครับขวดหนึ่งเกือบพันบาทนะครับห้าร้อยซีซี นะครับพอดีว่าเหลือจากนาข้าวก็ใช้มาพ่นต่อเนื่องมาเป็นประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆแหละพ่นทุกสัปดาห์เลยนะฮะหนึ่งเดือนกว่าๆใบเขาค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับ ใบค่อนข้างที่จะสะอาด อย่างนี้เลยเห็นไหม อ่า โอเคก็สุดท้ายก็ต้องลาไปด้วยต้นนี้นะครับ ให้ดูภาพรวม นะครับต้นนี้ก็เป็นต้นให้กำลังใจผมมากเลยนะฮะ ถ้ามองจริงๆอ่ะ ให้กำลังใจผมมากเลยว่าเออ โคกอื่นมันจะต้องงามแบบนี้ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าต้นนี้มันยังอยู่ได้ ต้นอื่นก็ต้องมาได้นะครับก็เริ่มปลูกใหม่บ้างอะไรบ้างครับปลูกแซมบ้าง นะครับแล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหาต้นเดิมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนนะครับที่คิดจะปลูกทุเรียนไว้กินนะครับ มีพื้นที่ว่างที่คิดจะลองปลูกทุเรียนก็ ก็ลองดูนะครับลองดูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเพราะว่าที่นี่ปลูกยากมากดินเหนียวนะครับดินเหนียวเลยก็ยังพอปลูกได้ นะครับ มีต้นนี้เป็นตัวอย่างมีให้มีต้นนี้เป็นกำลังใจให้กับผม นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ